แต่นั้นกรรมในปัจจุบันโยมสำคัญมาก อย่าไปกังวลอดีตอย่าไปกังวลอนาคต เป็นผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ คืออยู่กับปัจจุบัน ไม่กังวลอดีตอนาคต ซึ่งเป็นหนึ่งในคุณธรรมของโสดาบันอยู่แล้ว ไม่ขวนขวายคิดเรื่องโลกนี้ไม่ขวนขวายคิดเรื่องโลกหน้า ปัจจุบันก็กำลังถ่ายถอนความยึดมั่นถือมั่นเรากำลังดูความเกิดดับของปัจจุบันอยู่ รูปที่เป็นอยู่ในปัจจุบันก็ไม่เที่ยง อารมณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันก็ไม่เที่ยง นี่คือองค์ความรู้ที่เป็นอริยะ ที่พระศาสดาของเราทรงตรัสสอนมา 2,000 กว่าปีแล้ว และถ้าเราทำได้ ธรรมะนี้ให้ผลไม่จำกัดกาล เราก็ได้ความเป็นอริยะเหมือนกัน ดังนั้นอริยะขั้นต้นผ่านให้ได้